Oh yeah, oh my darling, would you?
มาครับ คลิปนี้ผมพาเดินดูรถทอยวัวนะครับ นี่รถทีมงานหลาเจม หลาเจมวัวเหาะนะครับ ยังไม่รู้รถที่ใช่ไหม รถสุโขทัยแล้วครับ น่าจะเป็นรถเพชรบุรีครับ รถมาจากเพชรบุรี วัวนิดเดียวครับ ยังไม่เต็มพ่วง นี่ ใครยังไม่เคยเห็นรถจ่าต้นนะครับ นี่ ถ่ายดู สไตล์เดียวกันกับคันแดงครับ แต่คันนี้ไม่มีหมวก นี่ครับ 20 ล้อเหมือนกัน นี่ของรถพิโก้ซอยตันครับ พิโก้ขับอยู่ นี่ก็รถอีกคันหนึ่ง รถคันเขียวที่ผมถ่ายลงนะครับ วันนี้เขาก็มา รถประจวบ นี่คือรถประจวบครับ รถทีมงานหลาเจมครับ นี่รถแค่นี้แหละครับ เขารอทอยวัว คันสองคันก็กลับไปแล้วครับ ร้อนครับ แต่ร้อน วัวสวยๆ เลยครับ นี่ครับ สวยมาก มาดูกันต่อเลยครับ จะหมดแล้ว แค่เชือก สี่ห้าตัวก็หมดแล้วครับ นี่รถมาจากรถทีมงานหลาเจมด่วนมาจากใต้ครับ นี่ FC ยาเขียววิภา ได้สติกเกอร์ลาเจม นี่ยาเยี่ยมแรงครับ นี่ ทีมงานลาเจม นี่ก็เต็มแล้วครับไปไม่ได้เต็มครับ วัวนิดเดียว อันนี้ออกจากอู่ อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมดูอู่ให้เผื่อมีคนอยากไปออกนะครับ อยากไปทำ นี่ออกจากอู่สอเจริญชัยครับ อู่ทองสอเจริญชัยอู่ทองครับ มีแต่วัวข้ามเวียดนามครับ นี่ก็ข้ามเวียดนามเพิ่งถอย ข้ามไปแล้วเที่ยวหนึ่งครับ ถอยมาอีกเที่ยวหนึ่งครับ ข้ามเวียดนามคันนั้นก็ข้ามเวียดนามครับรถจ่าต้น อันนี้น่าจะรถพิโกซอยตันนะครับ โกซ่า คันนู้นก็รอกลับครับ ทอยเสร็จแล้ว คันนี้ รอจะทอยรถลาเจมก็จะน่าจะเสร็จนะ จะเสร็จแล้วครับอีก2ตัว ก็คลิปนี้ก็กราบลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ